เกลลี่มาแล้วไก่ไร้กระดูกไหนลูกเลยลูกเท่าไหร่คะ ห้าสิบบาทโอเคพี่ใหม่เลี้ยงลูกน้อยด้วยแล้วมาซื้อลูกชิ้นด้วย <laughs> ตาเอ๋ เอาอะไรไหมคะตุ๊กตาที่แบบโอ้ Crybaby อะไรอย่างงี้นะคะทุกคนน่ารักมาก ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะเรามาบุกโรงเรียนพี่ใหม่โรงเรียนเก่า <laughs> วันนี้ขอมีงานวัดกันค่ะทุกคนเรามาเที่ยวงานวัดกันนะคะ นี่วันนี้พาน้องอลินมาด้วย เราเจอร้านค้าเราจะมาซื้อไอติมกันอ่ะพี่เกียวเอาอะไรไหมคะ พี่เกียวดูข้างบนนู่นสิมีตุ๊กตานั้นด้วยน่ารักมากเลยทุกคนดูนี่ ตุ๊กตาที่แบบโอ้ Crybaby อะไรอย่างงี้นะคะทุกคนน่ารักมาก ไปน้องทันเอาไหนครับใช่มีเยอะมากเลยมีลาบูบูด้วย อ่าพี่เกลเอานี่ไหมอุ้ยอันนี้เป็นอะไรอ่ะน้ำเขียว เอาไหมครับ เอานี่เหรอโอเค อ่าธันวาได้แล้วไปเอาไปใส่ถุงเลยครับเดี๋ยวมันละลายพี่เกลเอาอะไรไหมคะ เอาขนมอะไรไหมลูกอลินตาเอ เอาอะไรไหมคะ เอาขนมอะไรไหมคะเอาไหมอุ้ยมองมองกล้องมองกล้อง ไปมาจ่ายตังกันมา เอาวางเลย ใส่ถุงด้วยเดี๋ยวมันเลอะ โอเคค่ะทุกคนนี่ธันวาได้แล้ว <laughs> นี่โรงเรียนเก่าพี่ใหม่นะคะโรงเรียนต้นแก้วโรงเรียนเก่าเก่ามาก ตอนที่มาอยู่ม หกแล้วทุกคน ไปกันเดี๋ยวเราจะไปตะลุยงานวัดซิว่ามีอะไรขายบ้างนะ
เดี๋ยว
โอเคไปไปนี่เราเข้าเขตงานวัดนะคะเดี๋ยวเราจะมาซื้อไก่และกระดูกอุ้ยมีไก่และกระดูกพี่เกลด้วย นี่ชิ้นละสิบบาท อ่าเกลลี่สั่งนี้นะคะไก่ไร้กระดูกทุกคน เอาคลุกไหมมีปาปริก้าบาร์บีคิว
ไม่ครบ
ไม่คลุก ไม่เอาคลุกนะคะ เอาแต่ไก่อย่างเดียว
ไป
อะ
แยกซอส
เอาแยกซอสมะเขือเทศค่ะ ทุกคนนู่นร้านโปรดของแม่เกดนะคะสมัยแม่เกดอยู่โรงเรียนต้นแก้วแม่เกดซื้อทุกวันเลยเดี๋ยวเราจะไปดูร้านนั้นกันเป็นร้านน้ำร้านโปรดนะทุกคน เดี๋ยวเกลลี่ตามแม่ไปตรงนั้นนะแม่ไปสั่งน้ำก่อน นี่ทุกคนร้านน้ำร้านโปรด เอาอะไรดีอะเอาไมโลน้ำแข็งน้ำแข็งอันนี้ค่ะ วางน้ำอะไรไหม เอาไหมครับเอาน้ำอะไรครับ ไม่ใส่มุกค่ะ นี่เกลลี่มาแล้วไก่ไร้กระดูกไหนลูกเลยลูกเท่าไหร่คะ ห้าสิบบาทโอเค เดี๋ยวเกลลี่เอาน้ำไปก่อนแม่เกดสั่งไว้สองแก้วนะคะเป็นไมโลสองแก้วเลยน้ำแข็งจะเป็นน้ำแข็งป่นๆของน้ำแข็งใสอะทุกคนอร่อยมาก โอ้ อาลินอาลินบอกว่าฉันง่วงนอนจังเลย มาไปเดินดูกันว่ามีอะไรบ้างอ่ะดูทุกคนมี Crybaby นี่น่ารักมากอันนี้เป็นปลาไม่ปักนะ ยิงปืนไหมพี่แก้วยิงปืนไหม อ่ะมันมีแค่นี้นะคะทุกคนแล้วก็จะมีปลาโป่งนะ ตรงนู้นก็จะเป็นดนตรี มีเท่านี้เอง แล้วก็มีลูกชิ้นพี่ใหม่มีลูกชิ้นที่ใหม่ชอบด้วยนะ มีสองร้านเหรอ กับร้านนู้น
ร้านนู้นอร่อย
อ่ะปะงั้นก็ไปร้านนู้นเลย
ร้านที่พี่เกดไปซื้อข้างๆร้านกันแล้วกระดูกอ่ะ
ไม่เห็นมีนะ อ๋อ อันนั้นมันเป็นลูกชิ้นเดือดหรือเปล่ามันคนละแบบ
ใช่ลูกชิ้นนึ่ง
อ๋อ อันนั้นเป็นลูกชิ้นทิพย์ มา หอมน้องไหมหอมน้องไหม
หอมหอมหอม
หอมไหม เขินเขินเขิน นี่พี่ใหม่จะกินนะคะ
แม่ไข่ครับ
พี่ใหม่เลี้ยงลูกน้อยด้วยแล้วมาซื้อลูกชิ้นด้วย <laughs> เอาไหนบ้างเอาไหนบ้าง ให้พี่เกลให้พี่เกลอุ้มไหมให้พี่เกลอุ้มก่อนไหม เอาร้องไห้แล้วน้องร้องไห้แล้ว ไป
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ซื้อของกินแล้วก็เดินเล่นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ บายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับดับตื่นแล้วครับบายโอ้สำหรับเราวัยรุ่นคำมี